ดีจ้าวันนี้ฉันก็จะมาแต่งตัวใน zepeto กันเนาะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่เราเลือกเนาะใช่ไหม ใช่แหละเนาะ ถ้างั้นก็ปรับเปลี่ยนทรงผมอันตรงกดผิด แล้วก็ไปใส่เปลี่ยนตัวละครแป๊บ เอาผู้หญิงตัวนี้เหมือนเดิมละกัน เราก็จะมาแต่งตัวเป็นผู้ชายกันเนาะใช่ไหม ก็พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วใช่ไหม ก็คือเราจะเอารูปร่างก่อนเป็นอันแรก โอ้ อันนี้รูปร่างใหญ่เกินไป ไม่เอา ไม่ได้ ไม่สวย ไม่ work อ่ะอันนี้ก็พอได้อยู่เนาะ ต่อไปเอาอันไหนดี เอาผมก่อนละกัน ผมจะเอาถูกๆนะ ก็จะมาดูในที่ซื้อก่อน ก็มีแค่นี้แหละ เออเนาะ แล้วอันไหนดีอะอันนี้ไม่เอาอะไปดูที่ไม้ดีกว่า เสื้อไม่ใช่เสื้อ ฉันจะเอาทรงผมอ่ะทรงผมนี้ก็ดูมุ้งมิ้งดี เราจะแต่งตัวเป็นแบบผู้ชายหวานๆหน่อยนะ ก็ใส่ชุดนี้ ฉันจะใส่กางเกง ฉันไม่ใส่กระโปรง ต่อไปกางเกงขาวดำอันนี้ละกันเนาะ แล้วก็ถุงเท้าไม่เอา มีแต่ถุงเท้าอันเดียวแล้วก็เอารองเท้าสีดำ เครื่องหัวก็เอาเป็นหูหมีเหมือนเดิมนี่แหละ ต่อไปก็จะเป็นตรงปากเนาะ ส่วนปาก ปากก็จะไม่แบนไม่ยิ้มมากอะไรอะไรขนาดนั้น ก็จะเอาขึ้นนิดนึงนะ อุ๊ย ปากบาน <laughs> ปากบานมากเลยอะ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ ปากต้องไม่บาน ต่อไป makeup ตา เอา makeup ตาก่อน แล้วก็เอาแค่ขนตาก็พอเนาะ ต่อไปผิวหน้า ไม่ใช่สิ ผิวแก้ม ประมาณนี้แล้วก็สีนี้ แล้วก็กดยืนยัน แล้วก็ต่อไปปาก หรือว่าจะเอาจมูกก่อน เอาจมูกก่อนมา โมจมูกเลย เอาจมูกครึ่งอันจมูกบานๆนิดนึง จมูกมันก็เล็กเกินไปเดี๋ยวหายใจไม่ออก ต่อไปปาก เอาไม่ใช่ อันไหนดี เอาปากเหมือนเดิม หรือว่าจะเอาอะไรก่อนดี เอาหน้าก่อนมา ก็เอาใบหน้าอันนี้เนาะ แล้วก็โมหน้าเลย เราจะเอาให้แก้มตึงๆ โอ้ อันนี้คางหย่อน ไม่เอาไม่เอา คางเล็กๆหน่อย แล้วก็แก้มแก้มแก้มอ้วนๆหน่อย แก้มก่อนแก้มอ้วนๆอย่างอ้วน อันนี้อ้วนเกิน อันนี้ไม่เอา อันนี้อะ ต่อไปเป็นอะไรดี เป็นอะไรดี เป็นปากละกัน ปากนี้ก็น่าจะเบิ้งเกินแต่ลองดูก่อน ยิ้มยิ้มโอ้ยอันนี้บึ้งไม่เอาอันนี้ให้มันยิ้มยิ้มแล้วก็เลือกปากก่อน ปากอันนี้ก็ยิ้มเกิน เออ อันนี้ลองดูก่อน ยิ้ม <laughs> ยิ้มน่าเกลียดมากเลยปากเนี้ย เออ มันน่าเกลียดเกินอะยิ้มเนี้ย ไม่ได้ เราก็ต้องเอาปากที่มันแบนๆก่อนแล้วค่อยไปโมดีกว่าเนาะ ก็เอาปากขึ้น เออ ปากขึ้นประมาณนี้ เออ เอาไว้อย่างนี้ แล้วก็ เออ ยังไงต่อดีอะขอคิดก่อน เอ่มอืมนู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 เฮ้อจะเอายังไงดีต่อดีอะทุกคน เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เออ ประมาณนี้แหละ โอเค อุ๊ย หน้าดูน่ารักอยู่นะ ได้นะ ต่อไป อันนี้เอาไปแล้ว ทรงผมเอาไปแล้ว ตา เออ ตา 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 เหลือตาเนาะ ตา เราจะเอาเป็นแบบไหนดี ตาเอาเป็นแบบนี้ ดีไหม แล้วก็ปรับไปเลยดีกว่าไหม ตามมันจะตีกันไปไหมเนี่ย เอาประมาณนี้ดีกว่าไหมอุ้ยตีเกินไปไม่เอาไม่เอา ปรับสีตาดีไหม ไม่เอาอะสีตามันไม่สวยแต่สีตานี่โอ้เออตาใหญ่มากเลยอะเออ ปรับตา ปรับตา ให้มันเล็กๆหน่อย เออ ประมาณ เออ เออ ไม่ได้ไม่ได้ เอาประมาณนี้อะเออ ตาแบบนี้แหละสวยจัดไป ต่อไปลิปสติก เราเอาสีอะไรดี อุ้ยอันนี้สี dark เกินไป ไม่ได้ไม่ได้ เอาสีไหนดี อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอา อันไหนดี โอ้ไม่เอา เออ อันนี้ก็พอได้ เออ ไม่ได้ เออ อันนี้สวยเลย อันนี้สวย ไม่เอาหนวดอะไม่อยากได้หนวด แต่เห็นคนอื่นเขาทำก็ลองทำดูบ้างแต่ มันไม่มีสีที่เข้ากับหนวดเลยสักอันเดียวว่ะเออ ไม่เอาดีกว่าทีนี้เราก็กดลบไปเลย ต่อไปเล็บเล็บ เออเล็บเล็บเล็บเราจะเอาเป็นเล็บสีอะไรดีอะเรามีสีขาวแดงสีขาวแล้วก็สีดำอะเดี๋ยวไปดูก่อน เครื่องประดับมาเราจะเอาอะไรดีสีขาวหรือว่าไม่มีสีดี หรือว่าไม่ต้องเอาเลย จะเอาสีขาวดีไหม ไม่เอาดีกว่าเนาะก็ประมาณนี้แหละตัวของเรานะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ บุยบุยจุ๊บจุ๊บ